ที่ทุกคนเห็นนะครับก็คือ งูสิงหางลายเนาะหรือ Ptyas mucosa เป็นงูที่ไม่มีพิษไม่มีอันตรายกับมนุษย์เนาะ โดยทั่วไปเราจะพบมันได้ทั่วทุกภาคของประเทศไทยนะเพราะว่ามันเป็นงูที่ หาพบได้ทั่วไป มันเป็น งูในกลุ่มของ rat snake หรือคือพวกกลุ่มงูสี เป็นงูที่กินนะหนูเป็นอาหารหลักแต่บางครั้งมันก็จะกินพวก งูด้วยกันเองด้วย มันจะกินพวกหนูกบแล้วก็ อันนี้ครับโดยทั่วไปมันจะหากินตาม พื้นตามอะไรอย่างนี้เนาะทีนี้ มาเจอสองตัวเนาะมันกำลัง สู้กันที่หรือที่เขาเรียกว่า combat dance เนาะไม่ได้ผสมพันธุ์กันเหมือนที่ทุกคนคิด นี่ โดยลักษณะทั่วไปจะเป็นงูที่ นิสัยจะ ดุ ถามว่าดุไหมก็ดุเพราะถ้าเกิดคนไปยุ่งกับมันเนาะ แต่ว่าในตอนเนี้ย มันไม่ได้ทำอะไรเราเพราะว่าเราไม่ได้ทำให้มันต้องรู้สึกว่าเป็นภัยคุกคามมันเนาะ ครับเป็นงูที่ถูกเข้าใจผิดว่าเป็นงูจงอางหรืองูเห่านะแต่ว่าความจริงแล้วน้องจะเป็น งูที่ไม่มีพิษแล้วก็ไม่ใช่งูเห่าด้วย เดี๋ยวก่อนขอเก็บของเก็บตัวน้องก่อน ปึ๊บ คุณหลบ ปึ๊บ ตามธรรมชาติน้องจะ คอยหากินตาม ที่แห้งๆหรือที่ต่างๆโดยจากเกตแล้วตัวนี้จะเป็นตัวผู้นะครับ โดยแต่ในปัจจุบันเนี่ยเขาเป็นงูที่ ติดใน รายชื่อของสัตว์คุ้มครองเนาะหรือเป็นสัตว์ป่าคุ้มครองไม่ใช่สัตว์สงวน ห้ามล่าห้ามซื้อห้ามกิน ห้ามฆ่า แต่ว่าสามารถเพาะพันธุ์ได้อยู่ในรายชื่อของสัตว์ป่าคุ้มครองที่เพาะพันธุ์ได้โอเคเราทำการปล่อยน้องละ เพราะการต่อสู้นะก็เลยเป็นอย่างนี้เอ้ย อ่ะเราจะทำการปล่อยน้องนะครับ นี่ไง ไปแล้ว ไปนู่น